สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาผมมาพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ ครับพี่น้องกับบรรยากาศยามเที่ยงครับ อีกประมาณ ยี่สิบนาทีก็เที่ยงแล้วครับพี่น้อง มาตัดหญ้าในเขาครับ ตัดไปให้น้องวาสนาและพวกพ้องเพื่อน สิแล้วแล้วพี่น้องเหลืออยู่เบียงหนึ่ง อีกประมาณย่างอีกประมาณยี่สิบนาทีก็คือสิแล้วครับ เช้ามีแห้งครับขึ้นมากินน้ำบ่าวโทนตัดปูเก็บ ที่ตัดไว้อยู่นี่ก็น่าจะเก็บสองมือแล้วครับจังสิหมด <laughs> นั่นอันนั้นก็ยังเก็บบ่เหมือนเลย <laughs> ตัดไว้เมื่อวานก็ยังเก็บบ่เหมือนเลยปู ปูว่าเอาหกรถเพิ่นว่า ตัดไว้ให้ บัดบ่มีแห้งเก็บบัดนี้มันหลายแห้ง เมื่อยแล้วล่ะปูว่ามันกินบ่ทันดอกพุ่นนะ ที่ตัดออกนี่ก็คือ ให้ฝนตกใส่ครับพี่น้อง ฟ้าวตัดออกถ้าแม่นตัดแล้วคิดว่าฝนคือสิตกเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันพระ เข้าพรรษาครับตามหลักแล้วทุกปีเข้าพรรษาฝนสิตกครับ พี่น้องเบิ่งต้นตาลต้นนี้ครับ ต้นตาลต้นนี้นี่ อายุ ประมาณสี่สิบกว่าปีเด้อพี่น้อง นี่ บ่าวโทนจำความได้ต้นตาลต้นนี้ก็มีแล้ว แต่ว่าตอนนั้นมันยังบ่สูงปานนี้มันสิอยู่ประมาณ ซ้ำๆๆนี่แหละครับนี่ เลื่อยๆมองขอมันขอขอดขอดเข้าไปนะ เพราะว่าพ่อใหญ่นี่ล่ะเพิ่นเคยพาบ่าวโทนมาเอานก ไปเอานกเอี้ยงอยู่ในต้นตาลเพิ่นว่า เอานกเอี้ยงอยู่ในต้นตาลมาเลี้ยงนกเอี้ยงโมงแต่กี้มันเป็นนกเอี้ยงโมงครับ นี่ล่ะนี่เห็นบ่ ส่วนใหญ่นกเอี้ยงไอ้เพิ่นสิมาเฮ็ดรังในต้นตาลนี่ล่ะ ฮอดมื้อนี้ก็ยังอยู่ครับพี่น้องสมัยแต่กี้อายุก็ประมาณ หกเจ็ดปี ทุกมื้อนี้สามสิบเจ็ด สามสิบปีแล้วครับ ต้นนี้ก็น่าสิ สี่สิบปีอะครับต้นตาลต้นนี้ ยังอยู่ครับยังอยู่ดี เป็นไงพี่น้อง โศกไปหมานมันเนาะเมื่อวานนี้ก็ หลายๆคนมีโชค ได้โชคนำบอสโจแต่ว่าบ่าวโทนก็บ่มีดวงครับเพราะว่าเบิ่งคลิปเพิ่นอยู่เบิ่งคลิปเพิ่นสองรอบสามรอบอยู่ ทั้งในเรียวทั้งใน YouTube ก็เห็นคลิปเบิ่งคลิปแต่ว่าก็บ่ได้ บ่ได้มักว่าซั่นเถาะ เพราะว่ามักเลขตัวเดียวครับเมื่อวานนี่มักเลขหนึ่งเจ็ด กับเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ผัดไอ้ในฝัน มันอั้นหมดเลยครับก็เลยบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้ออิหยังเลยซื้อแต่ลอตเตอรี่ก็บ่หมานครับ แต่ว่าบ่ทันได้ตรวจรางวัลที่สองรางวัลที่สามเลยพี่น้อง รัฐบาลเพิ่นอาจสิใจดีก็ได้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้องเอ้ยบ่มีเวียกอิหยังก็นั่งเบิ่งคลิปน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าเพิ่นบ่ได้กลับมาบ้านดนเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้กลับมาง่ายเฮาก็เบิ่งคลิปเอานะ เบิ่งคลิปว่าเพิ่นไปจั่งใดเล่นอิหยังแหน่เป็นจั่งใดแหน่กิจกรรมแต่ละอย่างแต่ละแนวเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่แต่ละมื้อจากช่องนั้นช่องนี้ ส่วนใหญ่สิได้เบิ่งจากช่องนอกครับพี่น้อง เรื่องราวน่าสนใจต่างๆสิได้เห็นจากช่อง ช่องไอ้ลำเพลิน Official แต่ว่าช่องพ่อกับแม่เพิ่นนี่สิเห็นแต่ช่วงแวะกินข้าวฮอดที่พักจั่งซี้ฮอดหม้องเฮ็ดหม้อฮอดหม้องทำการแสดงจั่งซี้นะ <laughs> พ่อเพิ่นก็สิถ่ายอยู่ส่ำนั้นล่ะครับ ก็ความเสมอต้นเสมอปลายครับพี่น้องของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะบ่ว่าสิไปเข้าไปใหม่ๆหรือว่าจนเฒ่าซุมื้อนี่เพิ่นก็เฮ็ดแบบเหมือนเดิมอ่ะ เคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้น ไม่มีการบ่มีการคิดว่าโอ้ย อีหล่าเป็นคนเฮ็ดให้ทุกคนมั่งทุกคนมีได้นี่ อีหล่าเป็นคนที่ชูวงได้นี่บ่ได้คิดน้องบ่ได้คิดจั่งซั้นเด้พี่น้องน้องยังคิดว่าเจ้าของนี่ต้องพึ่งพาคนอื่นอยู่ตลอด ต้องพึ่งพาคนอื่นเพื่อที่น้องมาอยู่จุดนี้ ทุกมื้อนี้น้องมาอยู่จุดนี้น้องก็ยังคิดว่าน้องมาได้เพราะคนอื่นอยู่เลยพี่น้อง เพราะอะไรวะติ เพราะทุกอย่างที่น้องเฮ็ดแต่ละมื้อนี่น้องก็คิดว่าอาจารย์นักดนตรีคือคนที่ช่วยผลักดันน้อง แต่ละบทเพลงแต่ละบทกลอนน้องก็ได้นำมาลัยน้ำใจหรือว่าสินน้ำใจเนาะไปมอบให้กับอาจารย์นักดนตรีซึ่งเฮาก็เห็นตั้งแต่มื้อน้องขึ้นเวทีมื้อแรกแล้วพี่น้อง ขึ้นเวทีวันแรก การทัวร์กทมน่ะ แล้วน้องก็ได้ทิปหน้าเวทีน้องก็แบ่งไปให้อาจารย์นักดนตรี ทุกมื้อนี้น้องก็ยังเฮ็ดอยู่แบบนั้นครับ อาจสิบ่ได้ให้ทุกมื้อแต่ว่าก็ยังให้ในลักษณะที่ว่าเออปกติเคยให้มื้อละห้าร้อยมื้อละพันตอนนี้น้องอาจสิบ่ได้ให้ทุกมื้อแต่รวมรวมรวมน้องก็สิไปให้เป็นก้อนเพื่อที่สิให้อาจารย์นักดนตรีได้แบ่งกันก่อนให้น้องก็บ่ได้ให้แบบว่า บ่ได้แนบบ่ได้นับเด้น้องนับเด้ว่าอาจารย์นักดนตรีมีจักคน เฉลี่ยแล้วสิได้คนละจักบาทนี่น้องคิดน้องนับไว้หมดเลยเด้ครับ เพราะว่าน้อง คือว่าล่ะครับ มองเห็นคนอื่นก่อนเสมอ ตั้งแต่อยู่พี่แล้ว กับคำเว้าคำหนึ่งที่น้องเว้าแล้วบ่าวโทนน้ำตาซึม ก่อนที่น้องจะดังด้วย และเป็นคำเว้าที่ ที่แม่หน่อยมานั่งเว้าให้บ่าวโทนฟังนี่ล่ะคำเว้าอีหยังของน้องอุ๋งอิ๋งก่อนน้องสิดังจั่งค่อยเว้าแล้วเฮ็ดให้บ่าวโทนน้ำตาไหลได้ ตื้นตันใจได้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยากรู้บ่ครับ สิเว้าให้ฟังอยู่ครับ มื้อใดได้โล่เงินบ่าวโทนเว้าให้ฟังเลยคำนี้ เรื่องนี้ประโยคนี้ ซึ่งมันกินใจมากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าได้ยินน่ะได้ยินปุ๊บ คิดว่าหลายคนสิรู้สึกน้ำตาซึมเหมือนกัน หลายสิ่งหลายอย่างที่น้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดขึ้นมาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ว่า โอ้อีหล่าเอ้ยเฮ็ดให้แม่ไห้อีกแล้ว โอ้อีหล่าเอ้ยเฮ็ดให้แม่ไห้อีกแล้ว แต่บางคำที่น้องเว้าออกมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าบ่งบอกว่าน้องเป็นคนจั่งใดถ้าสิเว้าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเว้ากับคนที่ไอ้คุยกันเรื่องเดียวกัน เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งคุยกันเองเนี่ย บอกเลยครับสามเดือนสี่เดือนก็คุยบ่จบแฮงแต่ม่วนไปหน้าแฮงแต่ม่วนไปหน้าพี่น้องแฮงแต่เว้าแฮงแต่ม่วนไปหน้าครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับที่ให้การสนับสนุนเนาะครับเนาะเอาละเฮาสิลุยกันต่อครับพี่น้อง แล้วจังค่อยว่ากันใหม่กลับไปบ้านเดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ